โบกมือลาเมืองไทย คู่รักข้าวใหม่ปลามัน แดน วรเวช แพทตี้ อังศุมาลิน ควงแขนไปฮันนีมูนไกลถึงประเทศญี่ปุ่น ตั้งตารอฟังข่าวดี ทั้งสองควงคู่สมรสสมรักกันอย่างเงียบๆเรียบง่าย สำหรับแดน วรเวช และแพทตี้ อังศุมาลิน โดยพากันเข้ารับพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช เมื่อตอนเช้าวันที่ สอง พฤศจิกายน ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม นอกจากมีสมาชิกของครอบครัวทั้งสองฝ่ายแล้ว ก็มีบีมกวีเข้าร่วมพิธีด้วย ทั้งนี้เจ้าบ่าวได้กล่าวว่า วันนี้ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช ถือเป็นสิริมงคลต่อชีวิตคู่ของเราเป็นอย่างมาก และก็ยังมีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้ร่วมกัน ตนและแพทตี้แต่งงานและตกลงอยู่ด้วยกันแล้ว บรรยากาศวันนี้ก็เป็นอย่างที่เราคิดไว้ ตั้งใจทำให้ดูเรียบง่ายและอบอุ่นที่สุด การได้ทำบุญก็เหมือนที่แพทตี้บอกว่า คนที่เรารักได้มารวมตัวกันทำบุญ สวดมนต์ รับพร ก็เป็นอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้ ของรักกันแบบสามีภรรยาแล้ว หลังคบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานกว่า สิบสาม ปี ระหว่างนางเอกสาว แพทตี้ อังศุมาลิน ศิรพัฒน์ศักดิ์เมธา และนักร้องหนุ่ม แดน วรเวช ดานุวงศ์ โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นมีโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่กันอยู่บ่อยครั้ง จนทำเพื่อนพี่น้องทั้งวงการบันเทิงและแฟนคลับ อิจฉาตาร้อนตามๆกัน ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนไปฮันนีมูนกันที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วจ้า โดยสาวแพตตี้โพสต์ภาพคู่มุ้งมิ้งลงอินสตาแกรม แอทแพตตี้ พร้อมระบุแคปชั่นบอกว่า ฮันนีมูน ทำเอางานนี้แฟนคลับต่างตั้งหน้าตั้งตารอฟังข่าวดี กลับมาจะมีเซอร์ไพรส์ลูกคนแรกหรือเปล่านะ ดีใจกับความรักของทั้งคู่อย่างมาก